สวัสดีครับ ผมพีคเตาะเต็มเตียงชุดเครื่องนอนสะดวกซื้อนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาโค้ดส่วนลด แต่ยังไม่รู้ว่าจะกดรับโค้ดส่วนลดที่ตรงไหนดีนะครับ คลิปนี้เรามีคำตอบให้คุณลูกค้าครับ ตามไปดูกันเลยครับ ไป เข้ามาในแอป Shopee เลยนะครับทุกคน จากนั้นเลือกที่หัวข้อโค้ดส่งฟรีนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาในหน้าต่างของโค้ดส่งฟรีนะครับ ก็จะมีโค้ดส่งฟรีแบบจัดเต็มทุกวันนะครับ แล้วก็โค้ดส่งฟรีที่ใช้ได้ทั้งแอปนะครับ อย่ารอช้าครับ เก็บโค้ดเลยครับทุกคน อันนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับ ตรงโค้ดส่งฟรีจัดเต็มทุกวัน จากนั้นผมจะเก็บโค้ดส่งฟรีทางทั้งแอปนะครับ เลื่อนลงมาเลยครับทุกคน จะมีโค้ดส่งฟรีกับร้านค้าพิเศษนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกนะครับ ก็จะมีโค้ดส่งฟรีให้อีกนะครับ กดเก็บได้อีกครับทุกคน เก็บให้หมดเลยครับทุกคน สำหรับใครที่เข้าร่วมกับบัตรเครดิตนะครับ ก็สามารถเก็บโค้ดส่งฟรีได้ครับ แต่ต้องใช้บัตรเครดิตในการสั่งซื้อนะครับ ถึงจะใช้โค้ดได้ครับ หลังจากนั้นเข้ามาในหน้าต่อไปนะครับ จะเป็นหน้ารับเงินคืนนะครับ สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเป็นร้าน Shopee ธรรมดา สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Shopee Mall สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่ารอช้ากดรับเลยครับทุกคน จากนั้นเราก็เลื่อนลงมานะครับ ใครที่มีคอยสามารถกดแลกคอยได้เลยนะครับ รับเงินคืนสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านด้วยนะครับ และทางร้านยังมีช่องทางอื่นๆในการติดตาม ทั้ง Facebook Instagram และ TikTok นะครับ ขอบคุณมากครับ